สวัสดีครับหนุ่มหล่อหน้าตี๋ตาตี่กินโชว์วันนี้โชว์ฝีมือผัดปลากระป๋องใส่ไข่ถั่วงอกมันเหลือก็เลยใส่ไปด้วยนะครับแล้วก็มีหอม โรยหน้าด้วยหอมปรุงรสตามใจชอบนะครับ เมนูทำเองที่บ้าน อันนี้มื้อเที่ยงนะครับ เห็นคลิปนี้ตอนกินข้าวมื้อไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อุ่นๆเลยนะ ข้าวก็อุ่นผัดก็ร้อน เข้ากันมาก เดี๋ยวถ้ามี วัตถุดิบเหลือในตู้เย็นเดี๋ยวจะมาโชว์การมั่วให้ดูอีกนะครับ จริงๆผมว่าเรามั่วบ้างมันก็ดีนะ เราจะได้ไม่ต้องทิ้ง เหลือแต่อันนี้ว่าทำอันนี้ไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ย ถ้าเราเอาตามสูตรตามอะไรมันก็ต้องทิ้งมันก็เสียดายไง บางทีอันไหนที่เราไม่เคยกินเราไม่เคยใส่เราก็ลองดูก็ได้ครับลองทำกินเอง แต่ถ้าทำให้คนอื่นกินหรือว่าเป็นพ่อครัวอะไรก็ ไม่แนะนำแล้วกัน เพราะผมก็ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นทำทีก็ดู YouTube ที่ ทำครัวแสนแซ่บทีหนึ่ง เป็นไงอันไหนประหยัดได้เราก็ประหยัดไปเนาะ อย่างเรา ไม่มีตังค์ซื้อของแพงกินด้วย หรือว่า ใครอยากสนับสนุนก็ยินดีครับ ร้อนจริงอ่ะ ดูควันนะครับดูไอร้อนนะครับ เดี๋ยวหาว่าตาตีโกหกอีก ที่ใส่ถั่วงอกเพราะว่าผมกลัวปลากระป๋องกับไข่มันน้อยนะก็เลยเอาผักมาใส่ด้วยมันจะได้แบบ มีอย่างอื่นด้วย ไม่ได้ถ่ายคลิปตอนกินข้าวในป่ามาให้ดูนะ กินข้าวได้ประมาณ5 คำ เข้าแนวเฉยเลย กับข้าวก็วางอยู่ตรงนั้นนะ เสร็จแล้วก็กลับมากินต่อครับก็ตื่นเต้นดีกินข้าวไปแล้วก็ระวังไป กลางคืนเนี่ยโห แล้วหน้าฝนน่ะฝนรินทั้งคืน นอนหนาวเลยผม น้ำก็ไหลผ่านเต็นท์ไปงั้นนะ แต่ว่ามันดึกแล้วไงเราก็ขี้เกียจอะขี้เกียจลุกมาขยับก็นอนอย่างนั้นอะ ก็รู้สึกว่าหลังเปียกแต่แปลกนะแต่ตามันก็หลับนะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็ถือว่าดีบรรยากาศนอนป่า กลางคืน แต่อย่าไปนอนคนเดียวนะ นอนคนเดียวนี่กลัวนอนหลายๆคนหน่อย คุยเรื่องกับข้าวอยู่ดีไปเข้าปงเข้าป่าเฉยเลย แล้วบอกว่าเสียดายไม่ได้ถ่ายกับข้าวในป่ามาให้ดูด้วย อร่อยนะครับ ในป่านี่กินดีกว่านี้ด้วย คือมันหิวไง เสบียงเราเตรียมไปเยอะด้วย จะหมดอยู่แล้วยังร้อนอยู่อะไม่รู้อะไรมันอมความร้อนนะ ก็ฝากติดตามเพจตาตี่กินโชว์ด้วยนะครับตอนนี้ก็ ใกล้ละ ใกล้จะประสบความสำเร็จ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับเพจ Facebook ตาตี่กินโชว์ครับ ไม่ได้บังคับนะครับก็ดูช่องทางไหนก็ฝากติดตามด้วย Facebook YouTube แล้วก็ TikTok ครับ ที่จริงข้าวอย่างเยอะนะครับ แต่กับข้าวมันอร่อยมันลื่นคอไงก็เลยไม่ค่อยฝืดเท่าไหร่ วันนี้ทำงานไม่ค่อยหนักไม่ค่อยเหนื่อยด้วยก็ พอได้เรื่อยๆอยู่ พอมีเหงื่อ พอได้ใช้แรง เห็นอย่างนี้รสชาติดีนะอร่อยด้วย ดูจากผลงานดูจากหลักฐานเนี่ย <laughs> ใครเห็นคลิปนี้ตอนข้าวมื้อไหนตอนเวลาเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้แล้วก็ มีกับข้าวมีวัตถุดิบเหลือๆในตู้เย็นก็มาแชร์กันได้นะครับว่าพี่อันนี้มันกินได้เปล่าไม่รู้อะแต่ผมลองละโอเคนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เพื่อผมจะเอาไปเป็น เอาเป็นตัวอย่างดูบ้างนะครับจะได้ลองทำดูบ้าง โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้หนุ่มหล่อหน้าตีตาตีโชว์ลาไปก่อนสวัสดีครับ